หมูผัดหนำเลี้ยบ หมูสับผัดหนำเลี้ยบหนำเลี้ยบเยอะนะ อืมอืม อร่อยกว่าแม่ผัดอีก
อร่อย มีด้วย
<laughs> จริง
หอมด้วย
มันเข้มข้นพริกไทยถึง หนำเลียบก็หนำเลียบก็เยอะ หมูสับ หนำเลียบ อืมหนำเลียบได้เยอะด้วย ได้เยอะแต่ไม่เค็ม นี่แน่รสพริกไทยมันเด่นขึ้นเลย พริกไทยกับกระเทียมถึง มันคั่ว